ทุกคนเข้าใจคำว่า ดิ่งไหม
อารมณ์ดิ่ง
เออตอนนี้ยังเอาตัวเองขึ้นมาไม่ไหว มันดิ่ง แต่ว่า ก็ไม่อยากร้องให้นาราเห็นเพราะว่า มันร้องมันร้องหนักมากนารามันร้องหนัก ร้องจนคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็ แต่น้องดำขึ้นแล้วก็บอกว่า ลำบากไม่มีเงินเลย เนาะนางไม่มีเงินเลยแล้วก็แบบ เออ ฝากคิดถึงทุกคน มึงจะถาม
เจ๊เป็นไงบ้างอ่ะเข้าไปข้างในเมื่อกี้อะ
เห็นนาราได้คุยกับนาราแล้ว ก็ เดี๋ยวก่อนนะ คือว่าเล่าให้ฟังเลยว่า พอน้องเห็นหน้าพี่ น้องก็ เออ ก่อนอื่นเลยน้องก็ร้องไห้เลย แต่นารายังสวยเหมือนเดิมยังคืออย่างนี้นะนารายังสวยเหมือนเดิมแล้วก็ น้องร้องไห้อย่างเดียวแล้วก็แบบ พี่ก็บอกว่านาราพี่ซื้อของให้นาราไว้แบบว่าเจ็ดวันเลยนะ ก็สู้ๆนะแล้วก็ แต่น้องดำขึ้นแล้วก็บอกว่า ลำบากไม่มีเงินเลย เนาะนางไม่มีเงินเลยแล้วก็แบบ เออ ฝากคิดถึงทุกคน เออฝากคิดถึงทุกคนแล้วก็แบบว่า ไม่มีตังค์เลย ผอมดำ ใจหายอ่ะมันมันใจหาย ก็ไม่ได้อยู่สบายเออเรารู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ได้อยู่สบายแต่แบบ พอเห็นแล้วทุกคน ทุกคนเข้าใจคำว่า ดิ่งไหม
อารมณ์ดิ่ง
เออตอนนี้ยังเอาตัวเองขึ้นมาไม่ไหว มันดิ่ง แต่ว่า ก็ไม่อยากร้องให้นาราเห็นเพราะว่า มันร้องมันร้องหนักมากนารามันร้องหนัก ร้องจนคุยไม่รู้เรื่อง ก็คุยกับน้องไปน้องก็แบบว่าแม่หนูดีใจมากเลยหนูเห็นหน้าแม่หนูดีใจ หนูดีใจมากๆไม่มีใครมาเยี่ยมหนูเลย แต่หนูเข้าใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออแต่พี่ซื้อของให้นางเยอะมากพี่บอกว่าพี่ซื้อหมูยอไว้ให้หนูยี่สิบเลยนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ซื้อ นางชอบกินฝอยทองพี่บอกพี่ซื้อฝอยทองไว้ให้นาราเยอะมากเลยนะ เออแค่นั้นแค่นี้ก่อน